สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งในพุทธศาสนานะคะ คือเรื่องโสดาบันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในเส้นทางสู่พระนิพพาน
ใช่ค่ะก้าวแรกสู่กระแสที่เขาเรียกกัน เราจะมาดูกันจากหลาย ๆ มุมเลยทั้งเถรวาทมหายาน แล้วก็อาจจะลองเทียบกับแนวคิดตะวันตกดูด้วยนะคะ
ดีเลยครับ เป้าหมายก็คือให้เข้าใจชัด ๆ ว่าการเข้าสู่กระแสเนี่ยมันคืออะไร เปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเรา โดยเฉพาะเรื่องการละสังโยชน์3ข้อแรก
การเข้าใจตรงนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎี แต่คือจุดเปลี่ยนจริง ๆ
ใช่ครับ เหมือนเป็นการปลดล็อกประตูแรกเลย เป็นพื้นฐานที่ทำให้การเดินทางที่เหลือมันเป็นไปได้จริง ลองเริ่มที่มุมมองเถรวาทก่อนเลยไหมครับ ซึ่งอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนมาก
ได้เลยค่ะ ตามแนวเถรวาทโสดาบันก็คือผู้ที่ละสังโยชน์3ข้อแรกได้เด็ดขาด ข้อแรกนี่สำคัญเลย สักกายทิฏฐิ ความยึดมั่นในตัวตนนี่เอง
ถูกต้องครับสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเนี่ย รูป เวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณ มันเป็นตัวเราของเราจริง ๆ นะครับ โสดาบันจะเลิกยึดตรงนี้ได้
คือเข้าใจจริง ๆ ว่ามันไม่ใช่ตัวตนถาวร มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ใช่ครับ แล้วการละตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่ความเข้าใจแบบในสมองเฉยๆนะครับ แต่มันเปลี่ยนประสบการณ์เลยจริง
อ๋อ หมายความว่าจากเดิมที่เวลาเราเจ็บป่วย เราจะรู้สึกแบบฉันป่วยทุกข์มาก ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการรับรู้ว่า อ๋อ ร่างกายนี้กำลังป่วยอะไรแบบนี้ไหมคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ ความทุกข์ใจจากความยึดว่าฉันเป็นนั่นเป็นนี่มันจะเบาลงไปเยอะเลยครับ เป็นการคลายความยึดที่มันหนักๆลงไป ใจก็เป็นอิสระขึ้น
ฟังดูดีจังเลยค่ะ แล้วพอมันคลายตรงนี้มันก็นำไปสู่การละข้อที่2
ใช่ครับ คือวิจิกิจฉา หรือความลังเลสงสัย
ความสงสัยในพระรัตนตรัยหรือสงสัยว่า เอ๊ะ หนทางปฏิบัตินี้จะพาเราพ้นทุกข์ได้จริงหรอ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอความยึดมั่นในตัวตนมันคลายลง ไม่มัวพะวงกับตัวฉัน ก็เหมือนเห็นทางชัดขึ้น ความเชื่อมั่นในคำสอน ในแนวทางปฏิบัติมันก็ชัดเจนขึ้น
ความลังเลที่แบบคอยบั่นทอนว่า เอ๊ะ ปฏิบัติไปทำไม จะได้ผลจริงหรือเปล่า มันหายไป
ใช่ครับ มันหายไปเลย เกิดเป็นความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอนขึ้นมาแทน ปลดปล่อยพลังงานที่เคยเสียไปกับความลังเลเนี่ย ให้มาอยู่กับการปฏิบัติจริง ๆ จัง ๆ ได้
เหมือนยกของหนักออกจากใจเลยนะคะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ สีลัพพตปรามาส อันนี้เกี่ยวกับศีลข้อปฏิบัติ
ครับ คือความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับศีล และข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ว่าแค่ทำตามรูปแบบภายนอก ทำพิธีกรรมไปก็จะบริสุทธิ์ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ปัญญาเข้าใจจริง
อ๋อ แค่ทำตามๆกันไป
ๆ ครับ โสดาบันจะเข้าใจว่าศีลเนี่ยสำคัญนะ แต่ต้องปฏิบัติด้วยความเข้าใจ ด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่ทำตามแบบงมงายหรือแค่ให้มันครบๆไป
คือเข้าใจว่าความบริสุทธิ์จริง ๆ มันเกิดจากข้างในจากปัญญา จากการขัดเกลากิเลสไม่ใช่แค่พิธีกรรมภายนอก
แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของท่านก็จะตั้งมั่นในศีลห้าเป็นธรรมชาติเลย มีศรัทธาที่มั่นคง จิตใจก็จะโน้มเอียงไปทางกุศล
แต่ก็ยังอาจจะมีกิเลสอยู่บ้าง
ครับ กิเลสเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่นความพอใจไม่พอใจอาจจะยังมีอยู่ แต่จะไม่รุนแรงถึงขั้นไปละเมิดศีล แล้วก็ยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อความก้าวหน้าต่อไปครับ
พอเห็นภาพของเถรวาทชัดขึ้นแล้วค่ะ ทีนี้ถ้ามองไปทางมหายานบ้างล่ะคะ เขามองการเข้าสู่กระแสนี้ต่างออกไปไหม
ในมหายานจะเน้นไปที่การเริ่มเห็นสุญญตา หรือความว่างเปล่าของทุกสิ่งรวมถึงตัวตนด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากคือการเกิดโพธิจิต
โพธิจิต
ครับ คือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะบรรลุธรรมเพื่อช่วยสรรพสัตว์ทั้งหมดให้พ้นทุกข์ การเข้าสู่กระแสในมุมมองนี้จึงสัมพันธ์กับการเริ่มต้นบนเส้นทางของพระโพธิสัตว์เลยครับ
อ๋อ เน้นเรื่องการบำเพ็ญบารมี เมตตากรุณา การช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่ครับ เป็นภาพที่กว้างออกไปอีก
น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าลองเทียบกับแนวคิดตะวันตก พอมองเห็นความเชื่อมโยงบ้างไหมคะ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแบบนี้
แม้จะไม่มีคำที่ตรงตัวเป๊ะๆนะครับ แต่ก็พอมีแนวคิดที่คล้ายๆกันอยู่ ในทางจิตวิทยาอาจจะเทียบได้กับการเกิด paradigm shift นะครับ
คือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย
ครับทำให้มองโลก มองตัวเอง เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หรือในปรัชญาบางสาย เช่น อธิภาวนิยม ที่เน้นการตระหนักถึงอิสรภาพ ความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง อันนี้ก็อาจจะเทียบเคียงได้กับการที่โสดาบันเข้าใจเรื่องกรรมและการพึ่งตนเองในการดับทุกข์
หรืออาจจะคล้ายๆ กับแนวคิดเรื่อง awakening การตื่นรู้ในจิตบำบัดบางแนวทาง ที่พูดถึงการเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเองอย่างลึกซึ้งขึ้น
ใช่เลยครับ มีความคล้ายในแง่ของการเปลี่ยนแปลงมุมมองพื้นฐานที่มีต่อตัวเองและโลก สรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะครับ หัวใจสำคัญก็ดูเหมือนจะอยู่ที่การคลายความยึดมั่นในตัวตนนี่แหละครับ
ลดความสงสัยที่คอยบั่นทอน แล้วก็หันมาปฏิบัติอย่างมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
ครับ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานของการพัฒนาภายใน และก็การลดความทุกข์ในชีวิตประจำวันนั่นเอง
เพราะฉะนั้นการเข้าสู่กระแสไม่ว่าจะในความหมายดั้งเดิมเป๊ะๆหรือในความหมายที่กว้างขึ้น ก็อาจมองได้ว่าเป็นการเริ่มต้นเดินทางอย่างจริงจัง บนเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองนะคะ
ใช่ครับ เพื่อชีวิตที่มัน สงบขึ้น มีความหมายมากขึ้น
แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อยากชวนให้ลองคิดดูนะครับว่า การที่เราแค่ตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ในใจเราเอง เช่น การที่เราก้าวข้ามความสงสัยบางอย่างที่เคยมีมานานได้ หรือเริ่มเห็นว่าไอ้สิ่งที่เคยยึดว่าเป็นตัวเราจริง ๆ มันไม่แน่นอนเลย
แค่การตระหนักรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้
ครับ สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามอง หรือตอบสนองต่อเรื่องราวในชีวิตประจำวันไปได้อย่างไรบ้าง แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายตามแบบแผนดั้งเดิมทุกอย่างก็ตามนะครับ ลองนำไปขบคิดกันดูครับ